ครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับ วินิจฉัยอุ๊งอิ๊งมีความผิดร้ายแรงนะครับ ความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว เมื่อนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว รัฐมนตรีก็สิ้นสุดลงทั้งคณะ โดยนายกรัฐมนตรีนะครับศาลให้สิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่อย่างไรนะครับ อุ๊งอิ๊งก็พ้นข้อหาร้ายแรงก็คือข้อหากบฏ เพราะไม่มีเจตนาทำตามคำสั่งหรือทำตามคำขอของฮุนเซน คืออุ๊งอิ๊งไม่ทำตามฮุนเซนว่างั้นเถอะ แต่คำพูดที่ว่า แม่ทัพนายกองหรือนายทหารหรือทหารอยู่คนละฝ่ายกับตน แม่ทัพพูดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ฮุนเซนเห็นใจหนูเถอะ มีอะไรให้บอกมาเดี๋ยวหนูจัดให้ จัดการประชุมรัฐมนตรีชุดเล็ก โดยปกปิดเรื่องการพูดคุยกับฮุนเซน ไม่ให้รัฐมนตรีทราบ รวมความแล้วนะครับ ผมพูดแบบรวมๆก็คือว่า แสดงแจ้งให้ฝ่ายศัตรูหรือฝ่ายต่างประเทศ เห็นจุดอ่อนของรัฐบาลไทยรัฐไทย เป็นการแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลกับฝ่ายทหารอยู่คนละฝ่ายกัน แสดงความอ่อนด้อยยินยอมให้กับต่างชาติ พูดง่ายๆก็คือต่างชาติอาจจะครอบงำหรือสั่งการ รัฐบาลไทยได้ มีการปกปิดเรื่องการสนทนาเพื่อประโยชน์ส่วนตน ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของชาติ ทำให้วิญญูชนโดยทั่วไป หมดความศรัทธามั่นใจ หมดความเชื่อถือในตัวนายกรัฐมนตรีคำนี้ก็เป็นคำของศาลตรงเลยนะครับว่าทำเพื่อประโยชน์ส่วนตน ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติคำอ้างว่านะครับเป็นเทคนิคเจรจาขั้นสูง ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่มีเหตุผลนะครับศาลก็ได้อ่านเรื่องราวนะครับ เหตุผลเรื่องราวยาวมานะครับ สรุปแล้วคำอ้างนี้นะครับ ไม่มีเหตุผลใช้ไม่ได้นะแล้วไอ้ที่ว่าเป็นการพูดคุยส่วนตัวนะครับ ก็ไม่ได้ อันนี้ก็มีความผิดทางกฎหมายอีกแล้วครับศาลบอกว่าเป็นการพูดคุยเจรจาทางราชการ สรุปแล้วก็มีความผิดร้ายแรงแหละครับ ผิดจริยธรรมแล้วก็ผิดกฎหมายหลายๆข้อ ก็ต้องขอขอบคุณศาลนะครับ ที่ดำรงความยุติธรรมนะครับ ทหารนะครับจัดการศึกฆ่าศึกข้างนอกนะครับ ส่วนทางตุลาการนะครับก็มีความยุติธรรมนะครับจัดการศึกข้างในให้กับคนไทย อย่างนี้ดูรูปการแล้วนะครับสงสัยคดีทักษิณชั้น 14 ก็คงจะไม่รอด ยุคการนี้เป็นยุคการความเจริญของประเทศไทยจริงๆครับประเทศชาติสะอาดนะครับทั้งทางศาสนาก็สะอาดทางการเมืองก็สะอาดแม้แต่ข้าศึกของเราที่เคยสกปรกกับเราก็สะอาด ทหารทำให้สะอาดนะครับเจริญธรรมครับ